พระสุตตันตปิฎกเล่ม 9 ทีฆนิกาย สีลขันธวรรค เรื่องที่ 7 ชาลิยสูตร สูตรว่าด้วยข้อความที่ตรัสโต้ตอบชาลิยปริพาชก พระผู้มีพระภาคประทับณวัดโฆสิตารามกรุงโกสัมพี นักบวชสองคนคือมันทิยปริพาชกกับชาลิยะผู้เป็นศิษย์ของอาจารย์ผู้ใช้บาตรไม้ ชาลิยทารุปัตติกะ ได้มาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลถามปัญหาว่าชีวะ สภาพที่เป็นอยู่ หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือสภาพที่ครองสรีระ ในบางลัทธิเรียกจิตบ้าง อัตตาบ้าง กับสรีระร่างกายเป็นอันเดียวกันหรือเป็นคนละอัน พระผู้มีพระภาคตรัสตอบ บรรยายคุณลักษณะของผู้ออกบวช ตั้งอยู่ในศีล บำเพ็ญสมาธิจนได้ฌาน ตั้งแต่ที่ 1 ถึง 4 และได้วิชชา 8 ตามที่กล่าวไว้แล้วในสามัญญผลสูตร แล้วตรัสว่า ภิกษุผู้รู้เห็นอย่างนี้ไม่ควรกล่าวว่าชีวะกับสรีระเป็นอันเดียวกัน หรือกล่าวว่าชีวะกับสรีระเป็นคนละอัน พระองค์เองทรงรู้ทรงเห็นอย่างนี้ จึงไม่ตรัสว่าชีวะกับสรีระเป็นอันเดียวกันหรือต่างกัน มีคำอธิบายว่า การยืนยันว่าชีวะกับสรีระเป็นอันเดียวกัน ย่อมตกไปในส่วนสุดข้างสัสสตทิฏฐิ ความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงเที่ยง การยืนยันว่าชีวะกับสรีระเป็นคนละอัน ย่อมตกไปในฝ่ายที่ว่าชีวะเที่ยง สรีระไม่เที่ยง ทั้งสองข้างนี้รวมอยู่ในทิฏฐิ 62 เมื่อจบพระธรรมเทศนา นักบวชสองคนก็ชื่นชมภาษิตของพระผู้มีพระภาค